อ้าวสวัสดีครับก่อนภูมิ สวัสดีครับพี่ภูมิมาเล่นอะไร เล่นสไลเดอร์ใช่ไหม เล่นของเล่น ที่ไหนภูมิอยู่ตอนนี้เราอยู่อุตรดิตถ์ใช่ไหมมาเล่นของเล่นที่อุตรดิตถ์ครับเดี๋ยวเราจะ ด้านไงครับพี่ภูมิบอกมีเลี้ยงปลาด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราเล่นของเล่นก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมพี่ภูมิ ไปแล้วครับพี่ภูมิเล่นของเล่นครับเพื่อนๆ ค่อยๆนะค่อยๆนะมาเลย มาเลย มาเลยครับ อย่างแรงเลยใช่ไหม ไปแล้วครับพี่ภูมิ เอามาเลยพี่ภูมิมาครับมาเลยครับ พี่ภูมิมา ว้าว แรงไหม พี่ภูมิจะปีนได้ไหมเอา มาพี่ภูมิมามาเลยครับพี่ภูมิมาเลยครับ เอากอดอกมาเลย มา สนุกไหมลูก สนุกมากครับพี่ภูมิบอก เอาอันน้อยมากลูกภูมิมาอันน้อยมากนี่อันน้อยอันน้อย มาเลย เอามาเลยหนึ่งสองสามมา โอ้โหมาแล้วครับ เล่นของเล่นเสร็จแล้วเพื่อนๆ พี่ภูมิไปไหน เลี้ยงปลาครับตอนนี้กำลังจะไปเลี้ยงปลาครับตอนนี้ แม่นิวซื้ออาหารปลามาแล้วใช่ไหม โน่นแม่นิวซื้ออาหารปลาแล้วมาแล้วเพื่อนๆดูครับเดี๋ยวภูมิจะปลาไปเลี้ยงปลาวันนี้ ได้แล้วครับเดี๋ยวพี่ภูมิจะเลี้ยงปลาแล้วเพื่อนๆดู ดูครับ มีปลามารอแล้วครับ มีปลามารอแล้วใช่ไหมภูมิ ใช่ไหมมีปลามารอแล้วใช่ไหมภูมิ ดู พี่ภูมิแกะ แม่นิวกำลังแกะอาหารให้พี่ภูมิแล้วครับ เอา ดูครับดูครับ ดูครับอันนี้เป็น ขนมปังปลานะครับดูดู กินกันใหญ่แล้วครับ พี่ภูมิขว้างไปเลยดูดิ ดูครับ ปลาใกล้ๆเลยเพื่อนๆดู ปลาเยอะมากครับที่นี่ โอ้โห ดูครับ โอ้โหกินกันใหญ่เลยเพื่อนๆดู มาแล้วครับมากันเยอะแล้วครับปลา เต็มเลยดูเพื่อนๆดูครับ ดูครับ เต็มเลยเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู เต็มเลยครับ อันนี้ซูชิ ทำซูชิให้อะไรให้ปลาใช่ไหม อ๋อเป็นซูชิอะไรหนึ่งสองสาม เอากินเลยครับเอากินซูชิพี่ภูมิไปแล้ว ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูครับ นี่ครับพี่ภูมิจะทำซูชิปลาหันมาให้เพื่อนดูก่อนว่าซูชิเป็นไงหันมาอย่างนี้หันอีกด้านหนึ่งนี่ไม่ใช่หันแบบนี้ลูก นี่ครับ นี่ซูชิปลาใช่ไหม โอเคอ้าวโยนให้มันไปเลย บึ๊บไปแล้วครับ พี่ภูมิทำซูชิ ดูครับพี่ภูมิ ทำซูชิให้ปลากินครับ เอาไหนไหนพี่ภูมิดูทำสิได้ยัง เอาให้เพื่อนๆดูด้วย นี่ครับอันนี้เป็นซูชิอาหารปลาใช่ไหม เอาให้มาเลย เอา ปึ๊บไปแล้วครับ หมดแล้วซูชิพี่ภูมิ เอา
พี่หัวใส่หน้าหนู
เอาครับซูชิ เอา กินไปแล้วซูชิพี่ภูมิ เอาซูชิคำใหญ่ครับอันนึงดูครับ ดูแม่นิว เลี้ยงใกล้ๆเลยเพื่อนๆดูครับ โอ้ย เอาพี่ภูมิทำซูชิอีกแล้วซูชิอาหารปลา ดูเพื่อนๆดู ไปแล้วครับ โอ้โหหมดไวมากซูชิอาหารปลา เอาซูชิอาหารปลาอีกคำหนึ่ง เอาไปแล้วครับ หมดไปแล้วไวมากเลยเพื่อนๆ สอดไส้ใช่ไหมเป็นซูชิอาหารปลาใช่ไหม
อันนี้คือชาเขียว
ชาเขียวครับ ดูพี่ภูมิทำซูชิให้ปลาครับ เอาซูชิมาโชว์เพื่อนก่อน ดูโชยดิโอเค ซูชิอาหารปลาเพื่อนๆอ่ะบุ้มเลย หนึ่งสองสาม